ประหยัด พอเพียงนี่ ทุกสิ่งทุกอย่างที่จะพอเพียง จะต้องทำจริงจัง แล้วก็พอเพียง ทฤษฎีนี้ใช้ได้
ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดกำแพงเพชร สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ ตั้งอยู่เลขที่ 405 หมู่ 11 ตำบลหนองปลิง อำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชร บนเนื้อที่ 9 ไร่ 51 ตารางวา มีการจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพและสังคม ที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ สถานศึกษามีการพัฒนาอาคารสถานที่สำหรับเป็นแหล่งเรียนรู้ให้เอื้อต่อการจัดการศึกษา ยึดหลักการออกแบบที่ลงตัว ทั้ง function and design และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม มีความปลอดภัยต่อนักเรียนที่มารับบริการและผู้รับบริการ พัฒนาแหล่งเรียนรู้และอาคารสถานที่ให้เอื้อต่อการจัดการศึกษา ปรับสภาพแวดล้อม ปรับภูมิทัศน์ทางกายภาพ ทั้งภายในและภายนอก เพื่อการเรียนรู้สำหรับเด็กพิการ ปัจจุบันได้จัดสรรพื้นที่ขนาด 85 ตารางวา ในการพัฒนาโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวัง โดยแบ่งอัตราส่วนพื้นที่ดังนี้ โคกร้อยละ 35 หนองร้อยละ 20 นาร้อยละ 10 และพื้นที่ใช้สอยอื่นๆ ร้อยละ 55 เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ภายในในการพัฒนาผู้เรียนด้านการเกษตร เพื่อการดำรงชีวิตตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เกษตรทฤษฎีใหม่ และน้อมนำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติจริง
รั้วนะคะที่ล้อมหนองเอาไว้นะคะ เพราะว่าเป็นความปลอดภัยของเด็กนะคะ
ทั้งหมดใส่รหัส สมุนไพรไทยกู้วิกฤต3 2 1 ทั้งหมดใส่รหัสสามัคคีเป็นพลังค้ำจุนแผ่นดินไทย3 2 1
วันอังคารที่ 5 ตุลาคม พุทธศักราช 2564 นางสาวสุภัตราคล้ายทิม รองผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร เป็นประธานในพิธีเปิดป้าย สถานศึกษานำร่อง โครงการอารยเกษตรสืบสานรักษาต่อยอด ตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวัง
บ้านแสงตะวัน 3 2 1